อันนี้เปิดใจสิบตำรวจเอกยื่นใบลาออก สาเหตุที่ออกก็คือ หมดศรัทธา ระบบตำรวจอ้าวฟังดูนะครับ เปิดใจสิบตำรวจเอกยื่นใบลาออก เปิดเผยหมดศรัทธาระบบตำรวจ คนในองค์กร ปกป้องคนกระทำความผิด เออเป็นสั้นเด พิษก็เลี่ยงกันไว้ครับ สิบตำรวจเอกยื่นใบลาออกบอกหมด หวังสูญสิ้นศรัทธาในระบบข้าราชการตำรวจ ปกป้องผู้กระทำความผิด ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตไม่ได้รับการเหลียวแล มันเป็นสารพี่น้อง เออมี Facebook เพื่อนตำรวจ เผยแพร่ภาพบันทึกข้อความของข้าราชการตำรวจนายหนึ่ง ยศสิบตำรวจเอกตำแหน่งผบ.หมู่ฝ่ายปราบปราม ในจังหวัดสุพรรณบุรีแสดงความประสงค์จะลาออกจากข้าราชการ หลังทำงานมานานกว่าประมาณสิบปีด้วยเหตุผลหมดหวังสูญสิ้นศรัทธา ในระบบข้าราชการตำรวจ ปกป้องผู้กระทำความผิดผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตไม่ได้รับการเหลียวแล เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ได้สอบถามสิบตำรวจเอกท่านนี้ถึงสาเหตุที่ลาออก โดยสิบตำรวจเอกท่านนี้กล่าวว่าเนื่องจากตนทำงานด้านยาเสพติด เพราะคิดว่าเมื่อจับผู้ค้ายาเสพติดได้หนึ่งราย เราก็จะช่วยได้หลายคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บำเหน็จ นะได้ขั้นจากผู้บังคับบัญชาก็ตาม แต่มันสามารถเลี้ยงใจเราได้ แต่มาวันหนึ่งมีตำรวจเอายาของกลางที่ยึดได้ไปขาย แล้วมาใส่ความตนว่าตนเป็นคนทำ พอตนโวยวายก็ได้แต่ถูกบอกให้เงียบ ซึ่งหากดำเนินการเอาเรื่อง พอไปถึงขั้นสืบพยานหลักฐานตำรวจคนอื่นที่เป็นพยาน ซึ่งพบเห็นคนหยิบยาดังกล่าวก็ออกไปก็จะไม่พูด เนื่องจากเป็นเรื่องภายใน ตนรู้สึก อัดอั้นตันใจยิ่งนักที่ตำรวจเป็นแบบนี้ แล้วไม่รู้จะเป็นไปตำรวจหาหอกอะไรอีกจะเป็นตำรวจอยู่เพื่อหาหอกอะไรอีกปาด บ่อยากอยู่แล้วครับพี่น้อง คือตำรวจด้วยกันนี่เขาไม่ช่วยคนดีไง คนไหนดีอยู่กับเขาไม่ได้ คนไหนไม่โกงคนไหนไม่กินคนไหนไม่เอาอยู่ไม่ได้ คนไหนไม่คนไหนไม่หาเงินให้เจ้าหานายก็อยู่ไม่ได้ครับพี่น้อง เจ้าสีไปมือใสใจสะอาด อู้ยากครับพี่น้อง คือวงการตำรวจพี่น้องก็รู้ๆอยู่แล้ว ว่าส่วนใหญ่ก็หาเงินให้นาย ผู้ใดหาเงินให้นายบ่ได้อยู่บ่ได้ครับพี่น้อง เออมีหน้าที่หาเงินให้นายครับพี่น้อง นี่แหละตำรวจก็เลย ทำงานทุกวันนี้โดยเฉพาะตำรวจชั้นผู้น้อย ก็ไม่อยากทำก็ได้ทำครับ อย่างไปจับยาบ้ามานี่ก็เอาไปขายเองนะครับพี่น้อง เออใครที่ดีๆอยู่ไม่ได้ อันนี้มีความรู้สึกอึดอัดอัดอั้นตันใจ ไม่อยากจะทำงานเป็นตำรวจอีกแล้ว ทางนี้หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว สิบตำรวจเอกท่านนี้ ยังคงทำงานต่ออีกหนึ่งเดือน ซึ่งก็ไต่ตรองเรื่องราวมาตลอดแต่เรื่องราวไม่ได้ดีขึ้น ตัดสินใจเซ็นใบลาออกโดยเปิดเผยเพิ่มเติมว่าตนไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองอยู่แล้ว เข้ามาทำงานเพราะว่าอยากเป็นตำรวจมีความสุขกับการได้รับใช้ประชาชน แต่พอเห็นการกระทำความผิด หากตนต้องนิ่งเฉยต่อหน้าที่แล้วตนจะอยู่เพื่ออะไร อยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็กลายเป็นพวกเขา เออผมไม่อยากจะเป็นคนเหมือนเขา ก็เลยต้องลาออกเบื้องต้นตนได้ยื่นหนังสือลาออกไปแล้ว แม้ผู้บังคับบัญชาจะยังไม่อนุมัติแต่ตนยืนยันยังจะลาออก ส่วนการที่ออกมาพูดเพื่ออยากให้สังคมดีขึ้นเหมือนเป็นการจุดไฟ เขาเรียกว่าเป็นการจุดไม้ขีดไฟ ก็เป็นเพียงแสงสว่าง บ้างเล็กๆน้อยๆให้คนอื่นได้รู้ความเป็นจริง ถึงแม้ว่ามันจะเผาตนเองเดือดร้อนก็ตาม ครอบครัวของตนก็จะต้องถูกคุกคามอย่างแน่นอน โดนกดดันครับให้สยบให้ยอม เออเขาก็ยังโทรมาข่มมาขู่ให้หยุดโพสต์ ให้เลิกพูดพี่น้องคิดเอาครับ เว่าหยังก็เว่าบ่ได้ครับน้ำท่วมปาก เออน้ำท่วมปาก อยากจะลาออก ใจจะขาดเขากะสิบ่ให้ออกนี่ตอนนี้ <laughs> เออเขาบอกว่าตนต้องทำงานต่อให้ครบ สิบห้าวันก่อน อะไรประมาณนี้แหละแต่ตนอยากจะออก ตนไม่อยากอยู่ เพราะอยู่ในวงการตำรวจแล้วตนเห็นแล้วว่า ตำรวจ ส่วนใหญ่เป็นเหมือนกันหมด ไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี คือแนวคิดของตน ทำงานเป็นตำรวจไม่ได้อย่างแน่นอน เราเป็นตำรวจเราไปจับชาวบ้านเขา เออแต่เราคนในองค์กรทำเสียเอง ไม่มีการจับกันนะครับพี่น้อง เออเออพี่น้องสงสัยว่า เห็นตำรวจอันเขาให้ตำรวจเป่าแอลกอฮอล์ป่ะครับพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นไหม ไม่มี เห็นตำรวจเขายึดใบ ข้าราชการใบขับขี่กันไหม เวลาตำรวจฝ่าไฟแดงเขาจับกันไหม ไม่มีไม่เคยเห็น ตำรวจกินเหล้าไหมกินครับเมาไหมเมาครับ ถ้าเป่าครับเจอไหมเจอครับ เออแต่ทำไมตำรวจเขาไม่ให้เป่า พี่น้องสงสัยว่าเป็นอย่างตำรวจคือบ่บ่ให้กันเป่าครับ เพราะเขารู้กันไง เพราะมึงก็กินเหมือนกันไงกูก็กินมึงก็กิน วันกูตั้งด่านมึงก็ต้องเมาผ่านมามึงมึงให้กูเป่ากูก็จะให้มึงเป่า <laughs> ใช่ไหม เออเราเห็นตำรวจชั้นผู้น้อย จับผู้บังคับบัญชาตัวเองแล้วหรือยัง มีไหม ก็ยังไม่เคยเห็นนะ เห็นผู้กำกับเมาแล้วยัดผู้กำกับเข้าห้องขังมีแล้วหรือยัง ยังผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับ เออยังไม่เคยว่าผู้บังคับบัญชาได้เป่าเลยนะ อย่าว่าแต่ผู้บังคับบัญชานี่เพื่อนรุ่นเดียวกันก็ยังไม่ให้กันเป่าเลย ยังไม่มี เออแต่พอได้ยินอยู่บ้างว่าตำรวจจับทหารนี่พอได้ยินนะฮะ <laughs> พอได้ยิน แต่ตำรวจด้วยกันจับกันนี่ผมก็ยังไม่ไม่เห็นมีใครจับกันเลยครับนี่ ดีไหมครับการช่วยเหลือกัน มันก็ดี <laughs> ถ้าช่วยเหลือในทางที่มันถูกมันต้องนะ แต่ช่วยเหลือในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องโอ้แบบนี้ประชาชนจะอยู่ไงครับ ถ้าจับยาบ้าไปแล้วเอาไปขายต่อ โอ้ยเจ้าสิปราบจังได เจ้าเสียจังไดครับ ปราบมันก็ปราบไม่ได้ถ้ามันเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ นี่แหละสิบตำรวจเอกคนนี้ แกก็ไปอยู่กองปราบ และแกก็ยื่นใบลาออก สาเหตุที่ออกคือหมดศรัทธาระบบตำรวจครับ อยู่ไปก็โอ้โหไม่มีความสุข อยู่ไปก็ทรมานครับ อยากไปช่วยวงการตำรวจให้ดีขึ้น ตำรวจจับชาวบ้านที่ทำผิด เข้าคุกเข้าตารางแต่ตำรวจทำเอง ไม่มีใครจับตำรวจเข้าคุกเข้าตาราง จึงหมดหวังสูญสิ้นศรัทธาในระบบข้าราชการตำรวจแล้วพี่น้องเอ้ย คือเอา น่าจะเข้าใจนะพี่น้อง <laughs> ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับเพราะผมก็มีเพื่อนเป็นตำรวจอยู่หลายนายหลายคน เออรุ่นราวคราวเดียวกันนี่ จบนายร้อยห้อยกระบี่ก็หลายคนอยู่ ครั้งแรกๆที่ไปเป็นตำรวจเป็นนายร้อย เพิ่นจับอย่างน้อยตอนนั้น ไปจับไม้ ไม้เถื่อน ของกำนัน ลูกน้องสสดัง <laughs> ในภาคอีสานเรานี่แหละ เพื่อนผมคนนี้มัน มันมันอุดมการณ์มันสูงไง จบนายร้อยมาใหม่ๆโอ้ยมันก็ว่าจับได้เบิดแล้วมันบ่สนแล้ว ไม่กำนันกูก็สิจับ ต่อให้ไม้ผู้ว่ากูก็จะจับไม้อธิบดีกรมป่าไม้กูก็จะจับถ้าผิด คือเขาเรียนมาอย่างนั้นไงตอนเรียน แต่พอไปจับอีพอเอ้ย กำนันถึงมาเสียนไงกระดอกกระเดียเถอะเนาะ กำนันก็กำนันนักการเมือง หัวคะแนนสส สสลูกน้องรัฐมนตรี รู้สึกว่าสสคนนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับสสหาสมัย และเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีน่าจะว่าการกระทรวงมหาดไทยในสมัยนั้นด้วยซ้ำเป็นที่ปรึกษาครับ ว้ายเขาก็โทรหารัฐมนตรีไปแล้วรัฐมนตรีก็สั่งมาที่กรมตำรวจ สมัยสมัยนั้นเป็นกรมตำรวจไม่ไม่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อนผมคนนี้ มานั่งร้องห่มร้องไห้กับผม ตอนนั้นผมก็สอบบรรจุเป็นผู้ประกาศใหม่ๆเออได้ได้ผู้ประกาศ มาอยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละผมก็บรรจุงานใหม่ เขาก็จบใหม่ในร้อย แล้วเขาย้าย โดนพักราชการ ลักษณะเดียวไม่ใช่พักราชการ ย้ายเข้ากลุ่ <laughs> ใหญ่มาภาคสี่พี่น้อง เออย้ายมาภาคสี่ไงเพราะเป็นตำรวจประจำสภ.สภ.ไม่ต้องเอ่ยชื่อกันแล้วกันได้ไปจับไม้กำนันนั่นแหละปีนั้น พอย้ายเข้ามาภาคสี่เขาก็เลยมาหาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์วันนั้นกินเหล้าขาวปลอบใจมูสอดแจงเบิดเหล้าขาวไปสอง สองขวดใหญ่หรือสามขวดใหญ่สองคน <laughs> เขาบอกว่าเขาอยากเป็นคนดี คือจะจับให้หมดถ้าอะไรผิด ต่อให้เป็นผู้ว่าก็จะจับเป็นนายอำเภอก็จะจับเป็นสสก็จะจับเป็นกำนันก็จะจับ ถ้าใครทำความผิดเขาจับหมดครับ ตอนเขาเป็นผู้หมวด แต่ในที่สุดเขาโดนเด้ง โดนเด้งเข้ามานี่แหละ ที่ภาคสี่ เขามานั่งร้องไห้กับพ่อใหญ่สุริยทั้งคืนเลย โอ้ดีนะเขาไม่ลาออก แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะได้ยศเป็น ระดับผู้การแล้วล่ะ ในพันตำรวจเอกและระดับผู้การประจำจังหวัดแล้ว หลังๆมาก็เลยได้คุยกับเขาอยู่ เขาว่ายังไง เป็นตำรวจถ้าอยากจะอยู่ได้เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม เออ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม มันก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ปฏิบัติตัว แบบนี้ป่านนี้ก็คงไม่ได้ติด เป็นผู้การนะครับ สรุปก็คือ เจ้านายพระเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะค่อยจะเจริญรุ่งเรือง <laughs> เข้าใจไปบัดนี้ เออถ้าใครทำได้ก็จะเจริญรุ่งเรือง ถ้าใครทำไม่ได้ก็ เรียบร้อย เออเจ้านายพาเฮ็ดจังไดเขาก็เฮ็ดตามแล้วครับพี่น้อง พาเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายพาเลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาพาย่างหน้าก็ย่างหน้าพาถอยก็ถอย ต้องปฏิบัติตามผู้บังคับบัญชานะครับ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม แต่ถ้าเจอผู้บังคับบัญชาที่ดีมันก็ดีไปแล้วครับ แต่มันจะมีไหมล่ะผู้บังคับบัญชาที่ดีอยู่ในระเบียบอยู่ในวินัย รักษาศีลหามสิมีอยู่บ่มันก็หายากครับส่วนใหญ่มันก็หาเงินให้นายส่งต่อกันเป็นทอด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  เข้าใจตามนี้ ผมว่าคนดีๆอยู่ในสังคมก็คงจะหายากหน่อย นะ ถ้าไม่สีเดียวกับเขา <laughs> มันก็จะอยู่ยาก เอาเป็นว่าอยากจะ เสนออีกหลายๆข่าว นะที่น่าสนใจแต่ว่าเวลามันหมด แถมมาตั้งห้านาทีแล้วล่ะเพราะว่าพ่อใหญ่สัมฤทธิ์มาคนเดียววันจันทร์ไง <laughs> เออถ้ามีคนมาช่วยเอา ก็จะอยู่ประมาณสักเที่ยงครึ่งเอาเอาเป็นว่าวันนี้ พี่น้องมีอย่างกระโทรหาหมออุดอาดเด้อสนใจเรื่องน้ำเชื้อวัวควายอะไรก็ปรึกษาได้ทุกวันนี้มี น้ำเชื้อวัวต่างประเทศเลือกเพศได้ สอบถามที่เบอร์นี้ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เก้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์สวัสดีครับ